ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอังคาร วันที่ 14 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ถูกสร้างเพื่อพระสิริของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พี่น้องคะ จงสังเกตส่วนที่ขีดเส้นใต้ของเราในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา นั่นคือพระเจ้าได้เรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรม คุณธรรมหมายถึงความเป็นเลิศ พระองค์ได้นำคุณเข้าสู่ชีวิตแห่งพระสิริและความเป็นเลิศ สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อเพลิดเพลินกับชีวิตที่พระองค์ได้ประทานให้แก่คุณ คือการดำเนินชีวิตในพระคำของพระองค์ นั่นคือกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตในมรดกของคุณในพระคริสต์และเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ พี่น้องคะ ไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทานหรือทำเพื่อคุณแล้ว เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 3 กล่าวว่า สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เรา ในสวรรคสถาน โดยพระคริสต์ พระองค์ได้ประทานพระพรทุกประการให้แก่คุณแล้ว เท่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ สิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ดังนั้น ชีวิตของคุณควรเป็นชีวิตแห่งการสรรเสริญ พระสิริ และการขอบพระคุณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวัน ทุกที่และตลอดเวลา พระองค์ได้ประทานชีวิตที่เหนือธรรมชาติให้แก่คุณ นั่นคือชีวิตแห่งชัยชนะ ที่ทำให้เราเหนือกว่าซาตาน ความมืด โรคภัย ความเจ็บป่วย ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ และความตาย นั่นคือชีวิตที่ไปไกลกว่าโลกนี้ พี่น้องคะ ชีวิตที่พิเศษนี้ พร้อมกับของประทานแห่งความชอบธรรม ได้ถูกมอบให้แก่เราในพระคริสต์ผ่านทางข่าวประเสริฐ การเสียสละแทนเราของพระองค์นำเราเข้าสู่ชีวิตแห่งพระสิริ พระคัมภีร์บอกเราว่า ผู้เผยพระวจนะในสมัยโบราณบอกล่วงหน้าถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และพระสิริที่จะมาภายหลังความทุกข์เหล่านั้น 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 11 พระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อคุณจะดำเนินชีวิตในพระสิริ ตอนนี้คุณอยู่ในพระสิรินั้นแล้ว สาธุการแด่พระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีปัญหาในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จงใช้พระคำเพื่อต่อต้านมัน จงเป่าประกาศว่า คุณมีชัยชนะเสมอ และในทุกสถานที่ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับชีวิตของพระคริสต์ในวิญญาณของข้าพระองค์ ที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ และนำความสมบูรณ์แบบและความเป็นเลิศมาสู่ชีวิตของข้าพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์มีไว้เพื่อพระสิริของพระองค์ และทุกวันนี้ ข้าพระองค์ทำงานโดยการครอบครองของพระวิญญาณ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทานหรือทำเพื่อคุณแล้วค่ะ พระองค์ได้ทรงนำคุณเข้าสู่ชีวิตแห่งพระสิริและความเป็นเลิศ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อเพลิดเพลินกับชีวิตที่พระองค์ได้ประทานให้แก่คุณ คือการดำเนินชีวิตในพระคำของพระองค์ เพราะนั่นคือกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตในมรดกของคุณในพระคริสต์และเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นในวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จงใช้พระคำเพื่อต่อต้านมัน จงเป่าประกาศว่า คุณมีชัยชนะเสมอ และในทุกสถานที่นะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์